คณะข้าวการพร้องไมค้าทำ้อมแล้วนะคะเริ่มจับเวลาได้เลยค่ะนั่นกับทั่วบีนี่กับทั่วบีพุ่นพุ่นพุ่นกับทั่บีโอ้ยเนาะสาวได้บอเลิกได้บอทั่วบีหนะถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอ,อยู่บก่อเขาเลิกเขได้เพกิดคนนั้นหักหัวใจไปแดง เขพวกเราคือวีอาร์จูบีนะเมื่อวานเยาวชนชาวจีนที่อาคารมีเป้าหมายชีวิตเป็นคนดีคนเก่งเป็นหนึ่งโดยพื้นฐานเต็มบิดสวัสดีค่ะผู้ทานชมรมค่ะผู้ทานชมรมค่ะประชาสัมพันธ์ชมรมค่ะแหม่เลยค่ะุกการชมรมค่ะ ชอิมพคอาชันมาดักและเล่นเถึงความสัมพันธ์ของเด็กและเยาวชนที่ห่างไกลจากยาเสพติดจึงได้น้อมนำข้อปฏิทินทของคุณกระบอกดีกบุญรัตนราชกัญญาศสรีวัฒน,นาพันวดีองค์ประธานโครงการมาเป็นแนวทางในการดําเนินงานจึงได้จัดตั้งชมรมทุบมีในวันโรงเรียนคําชีอิมแีอาชัขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2546ดาเนินงานตามคำข,ขวัญที่ว่าเฟ้นหนึ่งโดยเพื่งยาเสพติดโดยเยาวชนผู้เยาวชนเด็กนัผู้ใหญ่โนุน ความภาคภูม <Yeah. S 2> ิใจของทางทีม่ที่อภารที่มีรู้เรื่องจริงๆนั่นก็คือเมื่อวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2 5 5 3คุณกระบอกถึงบนรัฐเลือกัญญยานี่วัฒนาพนอดีตสกเสด็จเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานของชจมรุและทรงเปิดจุเพื่นใจดูมีรางวัของพวกเราด้วยล่ะพวกเราภูมิใจภูมิใจชุดของเรายึดหลักการเงินงานและมีแผนปฏิบัติงานของชจมรุทผ่านระยะสั้นระยะยาวที่สอดคล้องตาม โครงการประกอบไปด้วยกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาในการดําเนินงานกลุ่มเป้าหมายภูรพิชช์ชัดเจนชัดเจนชมรมบูมีน้ำมือนเยอะโรงเรียนทำชีวิตที่อ่างตั้งหายาวนานระดัเก่งของไทยเยอะพวกเราร่วมแรงร่วมใจวิธีการถลายถูกกัปตันเจตดำเนินงานตามหลักสามกอกอที่หนึ่งจะพูดถึงกอที่หนึ่งเยอะกอที่หนึ่งกอกรรมการมีการพัฒนาเป็นที่ยอมรับของสมาชิกโข่ม บอกอีกนี้น,นะดีไม่ดีชัดเจนจะเด่นที่สำคัญคือจะทำมาชีันมีตัวติ์ว่าแล้วหนึง่งที้เธอเบียยของข้านบคับทุกอย่างระชับร่วมทตตางระุมกระมการระดับจังหวัดที่บริหารตัวิ ต่อเนื่อเข้มแข็งไยังยืนย่งไงล่ะคะกอที่สาวที่สามกกิจการเยอกิจการทานได้ประสรลเราม่มีตามดักญาศาสตร์ประกาศถมีเพียงทอไม่มีอ้อโลกิจการหลายหลายโมนั้นมีมากมายโหมนั้นมีมากมายขอสาธยายไห้่วัหน่อยสาที่หนึ่งยา์ที่หการรณรงค์ปกติสำนึกและ แต่นิยมงที่มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชืวเว้อไวรัสโควิด19ชมรมได้ปรับการจัดกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์เน้นการสร้างกระแสผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กไลน์เฟซบุ๊กและเพจของชมรมทุกีในเมื่อวันค่ะของเราได้จัดก,กิจกรรมดัง โถดทูบีใซ้เทนทูบีประกวดทูบีนเมื่วันไอดเรประกวดแดนซ์สไตล์และจัดกิจกรรมที่ช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมและกิจกรรมของสมาชิกให้เป็นคนเก่งและคนดีอีกด้วยคือกจากรายการเสีเตาสายสไตล์ทูบีฮัลโหลฮัลโหลเซฟเซฟการรณรงค์รณรงลดสุขลีลดกิจกรรมกีฬาตามยาเซฟเปนกิจกรรมตอบรับการใจก้าวผูกพายโว้ยรณรงคการฉีดวัคซีน ทางชมรมได้จัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาสมชิกเดยการสมาชิกเข้าค่ายชุบีแต่ก็วัดแข็งจัดตัวกลมฟุฟูเพราว่าสดใสห่างปริญาแต่เบี้ยจัดอกดงใบเรียนใบใสดักอย่างไรไม่ที่เสียนในสถานศรราึกษาอบรมขยับกายสบายชีวีด้วยวิธีเซตปลาสโลผลลัพธ์ที่ได้สมาชิกและแกนนำได้แส,สดงศุกยภาพของตนเองเพื่อการทพงานเป็นทีมมีภูมิคุ้มกันทังจิตใจมีภาวะผู้นำมีทักษะในการพูดสารและเกิดความมั่นใจในตัวเองค่ะ นมวันที่ดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดปัปสุ้านสรุปปัญหาพท่นานอย่าวมีบริการให้ขับปรึกษาดีๆในรูปฉดีพี่ช่วยน้องให้มาปรึกษาผ่านไลน์ Facebook เสริมสร้างทักษะเชินสร้างสรรค์เพื่อสร้างศูน์มีการบันทึกและสรุปผลการดำเนินงานแบบ P D C A ขั้นที่4 รกาให้ติดยากยกมือขึ้นชมรมได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดม,มีการตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงพบสารเสพติดสองลายได้ส่งต่อเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลคำชะอีเมือ่อครบตามโปรแกรนมนักเรียนไม่กลับไปเสพตาแในการเรียนต่ออย่างมีความสุขปัจจุบันไม่พบสารเสพติดเลยค่ะขาที่สามที่สามการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อ้องันและแก้ไข ยาเสพติดมีการสร้างแกนนกทุกระดับชั้นขยายเครือข่ายครอบคลุมทั้งใรงเรียนและนอกโรงเรียนจัรอบรมคำชีให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเอียนและชุมชนบ้านเหล่าเจ้หน้ท่การ่รมกับสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลคำชีจกิจกรรมและเป็นที่เียให้กับชมรมชูีานับรวัในอำเภอคำชีและอำเภอพงษ์ซอยพัฒนาส่งยมภาพการำรชมรมเครือข่ายเดิมหาชมรมและสนับสนุนสร้างเครือข่ายใหม่ในสถากษา7ชมรมแลชุมชนอีก10 แต่ถ้าความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการทํางานในรอบนี้แล้วทางชมรมของเรายังไม่ได้ศึกษาดูงานชมรมที่ประสบความสําเร็จเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนํามาพัฒนาชมรมเพื่อเป็นต้นแบบในงานทํางานชมรนทูบีนบวันขอขอบพระคุณพลังนําใจเที่เยมบนของผู้ใหญ่หัวใจทูบีนาทีมโดยท่านผูวาราชการจังหวัดมุกดาหารท่านเฉลิมพลมังคังนายแพทย์ธนณสุขจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารสํานักงานเขตื้ทที่กรรศึกาามัธยม เทศบาลตำบลบึงพัชีและผู้ในการครวอาจารย์ลูกปกครองตลอดจะเครือข่ายในการทํางานที่ให้คำแนะนําให้กําลังใจสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆพวกเราขอขอบคุณค่ะด้านดำเนินงานชมรมชมรมได้ดําเนินงานตามแผนปฏิบัติการครบถ้วนเพืรอเ็ เราก็จะถักิจกามดีๆอยู่ที่นั่นประโยชน์ต่อการนำคลื่นทำให้มีสักานการทำงานที่ดีมีสิทสาธารณะและมีภาวะผู้นำป้องกันตัวอาหารการจัดยาเศรติดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สเสริมความเป็นเลิศทางด้านดันตรีกีฬาวิชาการประโยชน์ต่อชุมชนชุมชนได้รับข่าวสารมีสมัรถภาพที่ดีระหว่างชุมชนบ้านวัดโรงเรียนปัญทายาเศรษฐีในชุมชนลดลงทำให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขที่จะมารรถชีได้ โดยใช้ผลงานแากการทมบจักรโลติคนลทิดเป็น้อยละ5 3 3เี่ี่นตี่ดีกัาทุกคนสอบติดางพศนาสถาบันมหาวิทยาลัยมหาาราีนุ่นสอบติดคณะพิบัตช์ที่สถาบันการจัดการปัญญาริวัตรได้ทุนเรียนฟรีตลอดนักสูตรจากเคยเจริญพุทธภัณฑ์เป็นจำนวนเงินหน่ล้านบาท่เพ่อบติดครงทุดวัาวิทยาลัยวันทีทกคนแล้วก็ติดล้าก็ติดอะไรทอะไรสถาบันมหาวิทยาลัยไม่ถีดงก็เป็ผลมาจากการทำทุบีนี่แหละค่ะ พวกเราก็ได้ผ่านเกณฑ์รักษามาตรฐานคงเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งระดับประเทศอีกด้วยนะคะ, yeah, yeah, yeah. ะเย้่ยมเยี่ยมแต่ด้านดนตรีและการชุมชมยินดีนำกิจกรรมและผลงานเข้าร่วมการแสดงในงานคอนโซลคอน,นชีและนาการชาันงานประจํปีของดีทักบทุดเนื้อหาอีกด้วยนะคะปาร้อมกับมือมือพัฒนาชมุมโรงของเราให้มีความต่อเนื่องและยังยึงช่วงโลมของเราได้จัดทําแผนพัฒนาชุมรงให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกใส่อบ พัความรู้และประสบการณ์จากรุ้นที่สู่รุ้นหลังเพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่ต่อไปจากโครงการศึกษาดูงานชมรมที่ประสบความสําเร็จอบรมนักศึกษาชิบเข้าร่วมกิจกรรมโครงการระดับประเทศจัเก็บข้อมูลในฐานของสมาชิกระบบสามารถตรวจสอบได้การชมรมมีการรเปลี่ยนตารางเป็นที่ยอมรับของสมาชิกรุรงตำแหน่งพาแลนหนึ่งปีซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบเก้าแล้วค่ะดัาการพัฒนาเครือข่ายถึงแม้โรอยจะเป็นพิษเราก็ไม่คิดที่จะหยุดตาม อย่างทุกช่องทางในการจัดทินกิจกรรมทั้งผ่านหลายแหล่งที่สุดเพื่อสร้างและพัฒน,นานเครือข่ายตัวเติมและครอบกลุ่มทุกพื้นที่ในอำเภอคำจีและในจังหวัดมุกดาหารโดยใช้เครื่องใหใจ360องศาการประสานความร่วมมือรรครอบกลุ่มทุกทิศทางเชิง knowledge ที่ผ่านสัยไปน,นะคะโนเลจมีความรู้รับรู้และท่านจะไเรื่องต่างๆ่คือ coordination การประสานงานที่มีประสิทธิภาพและไอเดียเจอคือความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะการดำนการทำงานในลักษณะที่มากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งกับสองนะต้องเปนหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าสองเพื่อขกัเคลผลลธ์ที่มีคุณค่าหรือแ้่แผนมากกว่าที่แต่งองค์กรจะทำงานอย่างโดดเดี่ยวเพื่อกักการและรู้เข้าใจเข้าถึงดูแลและพัฒนาดำเนินงานร่วมกับเือถ่ายภายใต้แนวทางการดำเนินงานโครงการชูบีนเบื่อวานโดยการจัดกิจกรรมรณรงค์สิทธิ์ถังและยังจัดกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันร่วมกับเือข่ายเดิมสามเพื ทำและเปลี่ยนเลนลูและทำให้โปอยู่ร่วมกับเรื่อขายในจังหวัดจำนวนห้าสิามชมรมและในจังหวัดอีสิสิบองชมรมสร้างเราข่ายใหม่4ี่ชมรมและที่ต่อเพิ่เริมพลสุรมเถื่อขายเก่าสองชมรมรวมเป็นที่อากรแถ่อาทั้งท้องรุิังและเป็หลักสุดตาดูงานจะรเตื่อขายขับนสชมรมชมรมที่เข้มแข็งขึ้นในจัวัดมุนดาหายและเขาร่วมกับโปรกูรมที่เป็นแะับข้าในวันนี้อีกสงชมรมว้วสุดยอดไปเลยพวกเราพลังเลนพลังที่จัดทำงานพวก เรามีความภาคภูมิใจที่ได้ทํางานสนองพักปณิธานของอุปรธานโครงการชูบีน้ำปรวันด้วยความรักพักดีมีมากล้นข้าพเจี่ยที่อาคารทุกคนสัญญาว่าจะเป็นคนเก่งคนดีที่พัฒนาขอเจ้าฟ้าเนยนยกสมพระเจริญวิายาชูบีน้ำวันเยาวชนข้าพเชีาที่อาคารมีเป้าหมายชีวิตเป็นคนดีคนเก่งเป็นหนึ่งในผู้แก่เต็มติดขอถูกและสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณที่มาเสนอโรงเรียนทำแสงขอภัยค่ะ โรงเรียนเขาชียนยะาจังหวัดพิาหารนะคะาหดับต่อไป